ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ห้ามเด็ดขาดของเหล่านี้จะใส่บาตรพระ บางอย่างผิดวินัยพระ ไม่ได้บุญยิ่งใส่ยิ่งบาป ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญตักบาตรนี้มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์ทรงผนวชใหม่ๆ ยังไม่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงประทับที่สวนมะม่วง พระองค์เสด็จบิณฑบาตผ่านกรุงราชคฤห์ เมืองหลวงของแคว้นมคธ ชาวเมืองเห็นพระมาบิณฑบาต ก็ชวนกันนำอาหารมาตักบาตรเป็นครั้งแรก นับแต่นั้นมา การตักบาตรจึงถือเป็นประเพณีมาจนถึงบัดนี้ และเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้ใหม่ๆ ประทับที่ควงไม้เกต มีพ่อค้าสองคนนำข้าวจตุกรจตุผง ซึ่งเป็นเสบียงสำหรับเดินทางไปถวาย พระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยบาตร นี่ก็เป็นที่มาของการตักบาตรทางพระพุทธศาสนาด้วยประการหนึ่งครับ ท่านผู้ฟังครับ ถามว่าในบางครั้งที่ใส่บาตรพระ ขณะท่านเดินออกบิณฑบาตอยู่นั้น ข้อปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนที่พึงต้องรู้ และควรปฏิบัติ หรือเว้นปฏิบัติในเรื่องใดบ้าง ซึ่งเป็นข้อคำถามมากมาย เรื่องเหล่านี้ ทางช่องขอรวบรวมข้อมูลดีๆมาเล่า ฝากท่านผู้ฟังได้รับฟังดังนี้ครับ หนึ่ง ถวายสังฆทานด้วยตอนใส่บาตร ถามว่าตอนใส่บาตรนั้น ถวายสังฆทานด้วยเลยได้ไหม ครับ โดยหลักการแล้ว การใส่บาตรเป็นการถวายทานแบบจำเพาะเจาะจง ต่อพระรูปที่เราใส่ ส่วนการถวายสังฆทาน เป็นการตั้งใจถวายทานนั้นต่อสงฆ์ไม่จำเพาะ ว่าจะให้แก่ภิกษุรูปใด แม้ว่าขณะถวายสังฆทานนั้น อาจมีภิกษุเพียงรูปเดียว ออกมาเป็นตัวแทนรับก็ตาม โดยทั่วไปแล้ว เราไม่ควรถวายสังฆทานขณะใส่บาตร เนื่องจากการถวายสังฆทานมีหลายขั้นตอน ต้องใช้เวลาพอสมควร ทำให้ผู้ที่รอใส่บาตรต่อ ต้องเสียเวลารอนาน และเป็นภาระต่อพระรูปนั้น ที่ต้องนำอาหารและของบริวารที่ได้มา ไปแจกจ่ายให้พระรูปอื่นในวัด ควรหาโอกาสไปถวายสังฆทานที่วัดโดยตรง จะเหมาะสมกว่าครับ สอง การใส่บาตรพระด้วยเงิน ปัจจัย ครับ โดยพระวินัยแล้ว พระต้องไม่รับปัจจัยที่เป็นเงินจากญาติโยม ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ และโยมก็ไม่ควรถวายปัจจัยแก่พระ ไม่เว้นแม้ขณะบิณฑบาต แต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะวัดในเมือง ที่ไม่มีระบบดูแลอุปถากพระ เช่นไม่มีญาติติดตามช่วยเหลือดูแล ขณะที่ท่านเดินทาง หรือคอยจัดหาสิ่งจำเป็นให้ ขณะเดียวกัน พระเณรก็มีกิจที่จำเป็นต้องใช้เงินมาก เช่นไปศึกษาเล่าเรียนนอกวัด หรือใช้ไม่เดินทางทุกวัน พระจำนวนมากจึงรับและถือปัจจัยไว้ใช้ส่วนตัว ส่วนโยมเองก็คิดว่าการถวายปัจจัยท่าน จะได้ซื้อของได้ตรงกับความต้องการใช้ หรืออาจเห็นว่าบิณฑบาตได้อาหารมากแล้ว นอกจากใส่อาหารคาวหวานในบาตรแล้ว ญาติโยมส่วนหนึ่ง จึงนิยมใส่ปัจจัยของพระแต่ละรูป หรือแต่ละวัดอาจมีเงื่อนไขต่างกัน บางแห่งท่านไม่รับเลย ถ้าท่านรู้ว่ามีปัจจัยอยู่ด้วย ท่านก็จะบอกให้เอาออกไปก่อน บางก็มอบให้ลูกศิษย์ที่เดินตามมา บางก็ให้วางบนฝาบาตร อย่างไรก็ตาม ไม่ควรใส่เหรียญหรือธนบัตรลงไปปนกับอาหารในบาตร อันจะเกื้อหนุนต่อพระวินัยมากขึ้น หากญาติโยมกับวัด ช่วยกันหาวิธีดูแลพระ ให้ท่านอยู่อย่างไม่เดือดร้อน และไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับปัจจัยเลย ก็จะเป็นอานิสงส์บุญมากครับ สาม ต้องใส่ดอกไม้ธูปเทียนหรือเปล่า ครับ ดอกไม้หรือพวงมาลัย ที่ญาติโยมถวายตอนใส่บาตรนั้น พระมักนำไปบูชาพระพุทธรูปที่วัดต่อ แต่ถ้าไม่มี ส่วนใหญ่ท่านก็จะเดือดร้อน ที่จะต้องไปหามาจัดบูชา ดังนั้น เราจะถวายด้วยหรือไม่ ก็แล้วแต่ศรัทธาครับ ส่วนธูปเทียนนั้นมีความจำเป็นน้อย โดยเฉพาะหลังจากมีข่าว ว่าควันธูปอันตรายต่อสุขภาพ ก็ทำให้จุดธูปกันน้อยลง ส่วนเทียนเล่มเล็กๆ ที่จัดมาคู่กับธูปในกล่องนั้น แทบจะไม่มีโอกาสได้ใช้เลย จึงไม่จำเป็นต้องซื้อมาถวายให้สิ้นเปลืองเปล่าๆครับ สี่ ถวายยา สมุด ปากกา ตอนใส่บาตรได้ไหม ครับ ระยะหลัง มีญาติโยมจำนวนหนึ่ง ถวายสิ่งของที่ไม่ใช่อาหารขณะใส่บาตรด้วย เช่นยาดม ยาแก้หวัด ชุดเครื่องเขียน และอื่นๆ ซึ่งเป็นความปรารถนาดี ที่จะให้พระได้มีของเหล่านี้ไว้ใช้ และไม่ได้ผิดพระวินัยที่พระจะรับ แต่โดยประเพณีแล้ว บาตรของพระจะไว้รองรับเฉพาะอาหาร และวัตถุประสงค์หลักของการออกบิณฑบาตก็คือไปรับอาหารจากญาติโยม กรณีเช่นนี้ การวางที่ฝาบาตรอาจช่วยให้พระบางรูปที่ท่านถือปฏิบัติเคร่งครัด ไม่สะดวกใจที่จะรับยิ่งขึ้น หรืออาจมอบให้ลูกศิษย์ หรือนำไปถวายสังฆทานที่วัดจะเหมาะกว่า รูปที่ท่านจำเป็นต้องใช้จะได้เบิกไปใช้ รูปที่เราใส่บาตรท่านอาจไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับ ห้า น้ำดื่ม น้ำขวด ตอนใส่บาตรพระต้องใส่น้ำหรือไม่ มีพระท่านเคยบอกไว้ ว่าไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องใส่น้ำ เมื่อใส่บาตรหลายคนมักจะใส่น้ำด้วย เพราะกังวลว่าจะไม่มีน้ำดื่มในภพชาติต่อไป แม้พุทธศาสนาจะสอนให้เชื่อหลักธรรม แต่ไม่ได้หมายความว่า ใส่บาตรด้วยน้ำ จึงจะมีน้ำดื่มในชาติหน้า บุญกุศลเป็นเรื่องของความดีงามของกาย วาจา ใจที่เราทำ ไม่ได้ใช้ตรรกะตรงไปตรงมาเหมือนทางโลก มิฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องใส่บาตรด้วยเสื้อผ้า ใส่รองเท้า โทรศัพท์มือถือ รวมถึงบุหรี่ เหล้า และอะไรอีกมากมาย ที่จะเป็นต่อชีวิตภายภาคหน้าลงในบาตรด้วย ฉะนั้นการใส่น้ำในบาตรพระ ขณะท่านเดินบิณฑบาตนั้น นอกจากเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแล้ว จะเป็นภาระให้พระต้องถือกลับวัด ซึ่งปัจจุบันนี้วัดส่วนใหญ่ มักมีระบบเก็บน้ำไว้ดื่มไว้ฉันกันอยู่แล้ว น้ำใส่บาตรเป็นขวดหรือแก้วเล็กๆ จึงไม่ค่อยได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ แถมยังเพิ่มขยะพลาสติกให้สิ่งแวดล้อมด้วย สำหรับวัดที่ยังไม่มีระบบเก็บน้ำดื่มที่ดี ควรช่วยกันจัดทำขึ้น จะคุ้มค่ากว่าซื้อน้ำ หรือให้ญาติโยมใส่บาตรน้ำด้วย หก การช่วยพระถือของ มีญาติโยมบางท่านสงสัยว่า จะช่วยพระถือของบิณฑบาตได้หรือไม่ ครับ อาการใส่อาหารลงในบาตร ถือเป็นการประเคนอาหารนั้นให้พระแล้ว ท่านสามารถนำไปฉันได้เลย เว้นแต่ว่า มีใครมาจับต้องอาหารนั้นอีก จะต้องมีการประเคนซ้ำ พระจึงจะฉันได้ ดังนั้น การช่วยจับช่วยถืออาหารที่บิณฑบาตได้มา ไม่ว่ากรณีใดๆ ไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่จะเป็นต้องประเคนท่านอีกครั้งหนึ่งก่อน ท่านจึงจะนำอาหารนั้นไปฉันได้ เว้นแต่ว่าท่านมีสามเณรหรือศิษย์คอยประเคนอยู่ที่วัด เจ็ด หากเผลอไปถูกมือหรือจีวรพระขณะใส่บาตร ครับในเรื่องนี้ ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกกังวล เมื่อพระไปโดนจีวรหรือมือพระขณะบิณฑบาต เกรงว่าจะทำให้พระต้องอาบัติ หากการกระทำนั้น ไม่ได้มีเจตนาทั้งของพระและโยม ก็ไม่ได้มีผลให้พระต้องอาบัติครับ แต่ทางนี้ไม่ได้หมายความว่า ต่อไปไม่ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้อีก เพราะหากขณะใส่บาตร เราตั้งใจทำด้วยการสำรวม มีสติรักษากาย ใจ ความพลั้งเผลอย่อมเกิดขึ้นได้น้อยอยู่แล้วครับ แปด พระยืนรอหน้าร้านขายอาหาร อานิสงส์ของทานจะมีมากขึ้น ส่วนหนึ่งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้รับทานด้วย แม้เป็นเรื่องยาก ที่เราจะไปรู้ว่าพระที่เราจะใส่บาตรรูปนั้น ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพียงใด แต่พระวินัยระบุไว้อย่างชัดเจน ว่าให้พระเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อบิณฑบาต โดยการสำรวม เรื่องการนุ่งห่ม การเดิน การทอดสายตา การรับบาตร และอื่นๆ หากปรากฏชัดเจน ว่าพระออกบิณฑบาตโดยการไม่สำรวม เช่นเดินคุยกันเป็นกลุ่ม แย่งกันรับบาตร เรียกร้องให้นำอาหารดีๆมาใส่บาตร รวมถึงการยืนรอประจำอยู่ที่ร้านขายกับข้าว การรับบาตรก่อนสว่าง หรือบิณฑบาตไปจนสายมาก การนำกับข้าวเวียนไปให้แม่ค้าขาย หรือนำกับข้าวที่ได้ไปขายต่อ การที่เราไม่ใส่บาตรพระรูปนั้น หรือไม่แต่ไปบอกเตือนท่าน ก็เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนควรทำไม่ได้ เป็นเรื่องของบาปกรรม แต่กลับเป็นบุญกุศล เพราะเรากำลังทำหน้าที่ของชาวพุทธ ที่เราต้องช่วยกันดูแล ปกป้องพระศาสนา ไม่ใครบางคน มาทำให้ศาสนามัวหมอง หรือถูกตำหนิครับ เก้า ถามว่าในโอกาสที่ต่างกัน จะใส่บาตรเหมือนกันหรือเปล่า เมื่อเป้าหมายของการใส่บาตรคลาดเคลื่อน จากการฝึกตนให้รู้จักสละ รู้จักให้ เพื่อเกื้อกูลพระภิกษุ และบำรุงพระศาสนา ไปสู่การตอบสนองความอยาก ความต้องการ ที่ตนเองได้รับโชค รับชัย แคล้วคลาดจากอุบัติภัยต่างๆ การใส่บาตรในโอกาสที่ต่างกัน จึงคาดหวังว่า ควรต้องมีอะไรที่ต่างกัน หลายคนจึงมักจะบอกวัตถุประสงค์ให้พระรู้ก่อน หรือหลังใส่บาตร เช่นวันนี้เป็นวันเกิดโยมเจ้าค่ะ วันนี้คือวันครบรอบปี คุณพ่อเสียครับ ซึ่งพระบางรูปก็อาจฉลองศรัทธาโดยศีลให้พร หรือคำแนะนำเพิ่มเติมบ้าง แต่ส่วนใหญ่ ท่านก็ทำกิจไม่ต่างจากเดิมนัก จุดสำคัญของการตักบาตรในโอกาสพิเศษเหล่านี้ น่าจะอยู่ที่การให้ มีโอกาสทำสิ่งที่ดีงาม ได้พบกับผู้ทรงศีล ได้รับความสงบเย็นแต่เช้า ก่อนที่จะไปเผชิญกับเรื่องราวอื่นๆ อีกตลอดทั้งวัน กับการได้ระลึกนึกถึงผู้ล่วงลับ และอุทิศส่วนกุศลไปท่านมากกว่า และคำถามข้อสุดท้าย การทำให้พระจำได้ นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ไม่ใช่เป็นบุญใหญ่อะไรเลย ที่ต้องทำให้พระจำได้ อาจเป็นเพราะความไม่ชัดเจนในหลักพุทธศาสนา ผนวกกับการไม่คุ้นเคยกับวัด ทุกวันนี้เมื่อมีคำแนะนำพิธีกรรมแปลกๆ ใหม่ๆเกิดขึ้นแล้ว พวกคนมักเชื่อและนำมาปฏิบัติโดยขาดการไตร่ตรอง จนอาจทำให้เกิดความไม่เหมาะสมในการทำบุญ เช่นการแนะนำ ว่าหากต้องการได้บุญมาก ต้องทำให้พระท่านจำได้ ว่าเรามาทำบุญ ถ้าใส่บาตรเสร็จ ให้ลงไปกราบพื้นทันที หรืออานิสงส์จะมีมากเฉพาะขณะที่ทำบุญ ดังนั้น ขณะที่วางของลงในบาตร จะขออธิษฐานอะไรก็ทำขณะนั้นเลย แท้ที่จริงแล้ว ควรมีสติอยู่กับการทำคุณงามความดีนั้น ซึ่งความมีสติ มีจิตใจที่ใสนิ่ง ย่อมก่อให้เกิดบุญ และรองรับบุญกุศลได้มากกว่าจิตที่ว้าวุ่น เต็มไปด้วยความอยากหรือการขอ และไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ว่าพระจะต้องจำเราได้หรือไม่ ความมากน้อยของบุญที่จะได้ อยู่ที่การวางจิตวางใจในการใส่บาตรมากกว่าครับ
ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ